ทานสั้นๆซึ่งพอเล่าเสร็จ
ใช่ค่ะสั้น
สั้นๆ
จะมีคำถาม
ๆ <laughs> เล่าเสร็จจะมีคำถาม
ถามด้วย
อาจจะมีคำถามจากคุณหมอโบซึ่งต้องถ้ามีภูมิธรรมสูงจะตอบได้
โอ้ my god
โอ้ต้องมีภูมิธรรมสูงนะถึงจะตอบได้
อืมโอเค
ไม่เป็นไรเราโง่เราสบายใจแล้ว
ตาย
พี่มีแกล้งแหละ
เดี๋ยว
พี่มีแกล้งแหละ
คนแรกเลยคือเราเล่าเสร็จแล้วเนี่ยจะถามคำถามพี่เต่าก่อน
โอ้โห
อ่า
<laughs> คนที่ปัญญาสูงใช่ไหม
ใช่ปัญญาสูงมากเพราะว่าเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่เต่า
โอ้โห
อ่
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าภูมิธรรมของพี่เต่าเนี่ยมันเพิ่มระดับไปถึงแค่ไหน
า ระดับไหนแล้ว
อ่า
อ่าอ่ะเล่ามา
ก็ในหนังสือเล่มนี้ก็เขียนไว้ตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นพรีเนน <laughs> ก่อนที่จะบวชเป็นเนน
เนี่ยไอ้ศัพท์พรีเนนเนี่ยงงไปทีละ
พรีเนน จุลเนน
ก่อนที่จะเป็นเนน
ก่อนที่จะบวชได้
เนนจิ๋ว
โอเค
รับการบวชเป็นเนนอ่ะ
อืม
อ่า
คือท่านน่ะก็แบบ ต้องไปถวายข้าวพระพุทธอย่างเงี้ยแหละ
โอเค
ข้าวพระพุทธที่ไปถวายมันก็อยู่ในชามจิ๋วๆแล้วก็
เขาจะเอาใส่ถาดงี้เนาะแล้วก็แบบ
อ่าใช้เป็นถาดแล้วก็มีชามจิ๋ว
จึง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 เออก็
อืมอืมอืม
ๆอ่า
ไปถวาย
ตอนไปถวายอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ สวดถวายข้าวพระพุทธแล้วก็มีการปฏิบัติบูชาใช่ไหม
อ่า อืม
ทีนี้ปรากฏว่าวันหนึ่งอ่ะ มี จิ้งจกมันมุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกจากข้าวพระพุทธมา
อืม
คาบข้าวสองสามเม็ดอยู่ในปาก แล้วท่านก็จ้องตาแป๋วๆของจิ้งจกอันนั้นแล้วท่านก็แบบแล้วมันก็ไปแล้วท่านก็แบบเออมันคงไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยหรอก
อืม
แต่ปรากฏว่าวันพรุ่งนี้วันถัดมา ก็เกิดอีกจิ้งจกก็กินข้าวพระพุทธอีกสองสามเม็ด ทีนี้ท่านก็เลยแบบไม่สามารถที่จะแบบสวดมนต์หรือนั่งสมาธิได้เพราะมันแบบมีจิ้งจกมากินข้าวพระพุทธอ่ะท่านก็เลยแบบไม่ไม่สงบเลยแล้วก็แบบ เอาไงดีวะพรุ่งพรุ่งนี้ทำไงดี สิ่งที่ท่านทำก็คือท่านปิด วันต่อมาท่านปิด
ปิดครอบไว้
ปิดครอบ
ปิด
จะ
ไว้
ฝา
ได้เข้าไปกินไม่ได้อ่าโอเค
จะได้ไปเข้าไปกินไม่ได้ น้องจิ้งจกก็โผล่มาเหมือนเดิมแล้วก็ก็สบตาแป๋วๆของมันกับท่านแล้วก็งงว่าแบบอ่าวันนี้ข้าวข้าวอยู่ไหนข้าวไปไหนคือมันไม่เห็นมันก็คงเข้าไปในนั้นไม่ได้ก็ตักสบตากันไปมา
อืม
แล้วท่านก็รู้สึกในใจว่าเราชนะแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้
วันนี้เราชนะแล้ว
นั่นก็คือครอบไว้จิ้งจกก็เลยเข้าไปกินไม่ได้โอเค
อ่า
แล้วท่านก็สวดมนต์นั่งสมาธิแต่จังหวะที่แบบกำลังจะนั่งสมาธิเสร็จนะท่านแบบ เศร้าแบบ เศร้ามากแบบ เศร้าแบบสุดๆว่าเฮ้ย เราเป็นแบบจะมาบวชเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าอะแต่ข้าวสองสามเม็ดนะเรายังแบ่งให้จิ้งจกไม่ได้เลย ทำไมมันไม่เหมือนแบบตามครูบาอาจารย์ของเราเลยตามพระพุทธเจ้าเลย ท่านก็เลยแบบเศร้ามากเสียใจมากแล้วท่านก็เลยเอาไปปรึกษาศิษย์น้องชื่อน้องหมาน น้องหมานก็บอกไม่เห็นยากเลยท่านติชนัทหัน ท่านพี่ก็แค่แบบก็ไปถวายไงท่านก็เอาข้าวออกมาให้มันสองสามเม็ดแล้วท่านก็ปิดไว้เหมือนเดิมข้าวจะได้ไม่สกปรกแล้วท่านก็โอ้โหวิธีการมันง่ายขนาดนี้เหรอ มันมีวิธีที่แบบง่ายขนาดนี้เหรอ วันถัดมาท่านก็เลยทำอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วขณะที่แบบ ท่าน กำลังจะทำนั่นแหละ ท่านก็เห็นจิ้งจกตัวตาแป๋วๆนั้นวิ่งอยู่บนเพดาน
มาละเตรียมละมากินละ
แล้วก็หล่นปุ๊บ
แปะ
ตาย
ตาย
โอ
ตาย
้
ก็เลยมีคำถามว่า
อันนี้คือจบแล้ว
ว่า
จบแล้ว
คำถามนี้ขอถามพี่เต่าก่อน
ถามพี่เต่าว่า
ครับ
คำถามคือ
อยู่ดีๆก็ช็อต feel
อ่า
ตกมาตายเฉย
จบแล้วนะฟังว่าได้ฟังไหม ฟังอ่าคำถามคือ จิ้งจกชื่ออะไร
จิ้งจกชื่ออะไร
อยากอยากซูมหน้าพี่เต่าตอนนี้
หน้าแบบไลค์คำตอบมา
พี่เต่าก็ก่อนที่หมอโบจะเล่าจบพี่เต่าก็คอมเมนต์มาพิมพ์คำตอบมาให้หน่อยครับเดี๋ยวผมมาอ่าน
อันนี้คือ
โกงโกงไม่ได้อะพี่เต่า
อันนี้คืออะไรรายการ เอ เอ็น เอ
เออ
ไม่ให้ถาม
answer answer
เออ
อ่า
มีคำตอบไหม
คิดว่าจิ้งจกชื่ออะไรครับ
วีรู้ไหม
ไม่รู้
โอ้ย
ฮะ
พี่วีตอบ
เอาต้องเฉลยดิ
เอ้า พี่พี่พี่โอรู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้แต่อืมแต่เรามันเรารู้เรารู้ว่ามีเรื่องอยู่ในนั้นนะแต่เราไม่รู้คำศัพท์นะ
อืม คือมันมีสิ่งที่อันนี้จริงๆมันมันเป็นแกล้งกันเล่นๆมาแต่ว่าเอาจริงเพิ่งรู้สึกเมื่อกี้เลยพี่บีขอโทษ เฮ้ยเขาเข้าใจพี่บีแล้ว จิ้งจกชื่อพุทธะ
อ่ะ
เฮ้ยขนลุกว่ะพี่บีเข้าใจพี่บีเมื่อกี้เนี่ยแหละ
เออ เพิ่งเข้าใจใช่ไหม
เราเพิ่งเข้าใจพี่บี
เราไม่ได้ถามเล่นๆนะเราไม่ได้พูดแซวเล่นๆ
เราเพิ่งเข้าใจพี่บี
อืม
เอาขนลุกเลย
เออ
ให้ให้พี่
เออเออเออ
ให้พี่บีพูดไหม
ขยายขยายความได้ไหมพี่พี
ไม่ได้มีอะไรเลยคือจริงๆจะบอกว่านิทานมันจบแค่นี้จริงๆนิทานมันจบแค่นี้ผมไม่ได้อะไรผมแค่แบบว่าแซวแล้วก็ถามเล่นเฉยๆว่า
ครับ อืม
จิ้งจกชื่ออะไร
อืม
บางคนก็เป็นมุกไง
เรานึกว่าเป็นมูเราหัวเราะมาตลอดทางเลยอะเราเพิ่งรู้เมื่อกี้
อืม
ไม่มีอะไรเลยผมก็แค่ว่าอ่าในเรื่องเนี่ยคือท่านติชบอกว่ามองเหมือนกับว่าเขาถวายพระพุทธนี้ใช่ไหมแต่ว่าจิ้งจกมากินแล้วก็รู้สึกไม่โอเคใช่ไหมแต่พอท่านก็มานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมแค่จิ้งจกอ่ะทำไมถึงยังให้ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าสามารถให้จิ้งจกได้กับให้พุทธะก็
อืม
เวเดียวกันถูกไหม
อืม
ไม่ได้มีอะไรเลยเพราะนั้นสิ่งที่ท่านทำให้ได้ที่สามารถเข้าใจได้
อืม
มันก็เป็นการบ่งบอกว่าท่านมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างตามธรรมชาติอ่ะการให้พระพุทธกับการที่สละให้กับจิ้งจกอ่ะมันก็เรื่องเดียวกัน
ก็เรื่องเดียวอื
อืม
ม
คือทุกสรรพสิ่งล้วนมีความเป็นพุทธะอยู่ การที่เราแบบ ให้อะไรกับใครก็ตามอ่ะมันคือเหมือนจริงๆหัวใจของท่านอ่ะมองเห็นพุทธะในทุกสรรพสิ่งอ่ะ
อืม
อืม
อืมจริงๆมัน represent ท่านนั่นแหละ
อืม
อืมคนที่สามารถมองเห็น
เฉียบ
ความดีงามหรือว่าพุทธะในทุกสรรพสิ่ง
อื
แบบสาธุ
ม
แต่ว่า <laughs> คำถามของเรากับน้องปายตอนนั้นก็คือเราอยากรู้ว่าในตอนที่จิ้งจกตกลงมาตายน่ะ คือคนที่มีหัวใจที่แบบเห็นพุทธะในทุกสรรพสิ่งอะเขารู้สึกยังไง
ถามเขาสิ
เราเราก็เลยว่าเราอยากรู้เพราะว่ามันไม่ได้แบบเขียนบอกแต่ว่าไม่รู้ในหนังสือมันเขียนไว้ไหม
อ่ะก็ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของของมนุษย์คนหนึ่งจริงๆใช่ป่ะ
อืม
มันมีคำตอบเหรอ
ไม่
ไม่มีคำตอบหรอกเพราะแต่ละคนมันก็มี feel ต่างกันใช่ไหมเอออย่างตะกี้เนี่ยพอถามว่าชื่ออะไรอ่ะ ไอ้นี่ก็ช็อต feel ใช่ <laughs>
อืม
นึกว่าเล่นอ๋อ
แต่ละคนมันก็ช็อตต่างกันมันก็คิดต่างกันมันไม่มีหรอกมันแค่ความรู้สึกหรือวิญญาณมันทำงานแตกต่างกันก็เท่านั้น
อืม
อืมแต่มันได้ได้ความหมายอะไรต่อก็อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอก
อืมอืม
ไม่
สาธุ
อนุโมทามิ
มีมีเรื่องอีกไหมฮะ